สวัสดีเฟเฟ่ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูวาดก็จะมาชวนเฟเฟ่ฝึกร้องเพลงเรือกันต่อค่ะ ในวรรคที่ 5 แล้วก็วรรคที่ 6 นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะ เนื้อร้องมีดังนี้นะคะ จนเกิดเป็นตลาดน้ำของเมืองไทย มีของกินของใช้เป็นหมวดหมู่ เดี๋ยวคุณครูว่าจะร้องตั้งแต่วรรคแรก จนมาถึงวรรคที่ 6 ให้เฟเฟ่เห็นภาพก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาเจาะรายละเอียดวรรคที่ 5 กับวรรคที่ 6 กันค่ะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 เออเออเออเอยจากอดีตถึงปัจจุบันริมฝั่งน้ำคลอง เพื่อนพี่น้องของไทย อาศัยอยู่ใช้ชีวิตผูกพัน อย่างแน่นเหนียวกลมเกลียวสามัคคี รวมฟื้นฟูจนเกิดเป็นตลาดน้ำของเมืองไทยมีของกินของใช้ เป็นหมวดหมู่ วรรคที่ 5 และวรรคที่ 6 คุณครูร้องให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 จนเกิดเป็นตลาดน้ำของเมืองไทยมีของกินของใช้ เป็นหมวดหมู่ มาดูรายละเอียดแต่ละคำของวรรคที่ 5 ก่อนนะคะ วรรคที่ 5 ค่ะ คำว่าจนเกิดเป็น จนเกิดเป็นเราจะขึ้นเสียงสูงนะคะ เช่น จนเกิดเป็น และคำว่าตลาดน้ำเราหักลงมาเสียงต่ำค่ะ อย่างเช่น จนเกิดเป็นตลาดน้ำ ให้เรารีบหักลงมาเลยนะคะ ร้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ จนเกิดเป็นตลาดน้ำของเมืองไทย วรรคที่ 5 จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองให้เฟเฟ่ลองฝึกตามครูนะ ต่อไปวรรคที่ 6 ค่ะ มีของกินของใช้ เป็นหมวดหมู่ เสียงคำว่ามีของกิน เป็นเสียงเดียวกันนะคะ กับคำว่าของเมืองไทย มีของกิน เป็นเสียงวรรคที่ 5 และวรรคที่ 6 เชื่อมต่อกันเลยค่ะ อย่างเช่น จนเกิดเป็นตลาดน้ำของเมืองไทยมีของกินของใช้ เป็นหมวดหมู่ คำว่าของใช้จะขึ้นเสียงสูงนะคะ ให้เฟเฟ่ทำตามครูได้เลยนะคะ แล้วก็คำว่าเป็นหมวดหมู่ก็จะหักลงมา เป็นหมวดหมู่ แบบนี้นะคะคุณครูวาดจะร้องวรรคที่ 5 และวรรคที่ 6 ติดต่อกัน 2 ครั้งนะคะ มาฟังกันค่ะ 1 2 3 จนเกิดเป็นตลาดน้ำของเมืองไทยมีของกินของใช้ เป็นหมวดหมู่ จบไปแล้วนะคะสำหรับวรรคที่ 5 และวรรคที่ 6 ที่เรามาเรียนรู้กันเพิ่มเติมค่ะ ต่อไปคุณครูว่าจะร้องตั้งแต่วรรคที่ 1 จนถึงวรรคที่ 6 อีกครั้งหนึ่งให้เฟเฟ่ได้ฟังแล้วก็ทบทวนไปพร้อมกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 เออเออเออเอยจากอดีตถึงปัจจุบันริมฝั่งน้ำคลอง เพื่อนพี่น้องของไทย อาศัยอยู่ใช้ชีวิตผูกพัน อย่างแน่นเหนียวกลมเกลียวสามัคคี ร่วมฟื้นฟูจนเกิดเป็นตลาดน้ำของเมืองไทยมีของกินของใช้ เป็นหมวดหมู่ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เพิ่มเติมเพลงเรือในวรรคที่ 5 และวรรคที่ 6 สัปดาห์นี้คุณครูวาดขอฝากให้เฟเฟ่ค่ะ อัดคลิปวิดีโอส่งกลับมานะคะ ให้ร้องตั้งแต่วรรคที่ 1 จนมาถึงวรรคที่ 6 เลยนะคะ อัดคลิปส่งกลับมาแล้วคุณครูวาดรอชมค่ะ ไว้เราพบกันอีกครั้งใน Meet นะคะ แล้วก็ในงาน Google Classroom ค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ